ครับ
พูดถึงเรื่องของหนี้สินตอนนี้หลายคนบอกว่าหาเงินไปใช้หนี้ไม่ทันนะคะ มีปัญหาเรื่องของหนี้สินอยากจะปรับโครงสร้างหนี้บ้างนะคะ ล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือค่ะ ออกมาเชิญชวนประชาชนนะคะ มาร่วมมาตรการช่วยเหลือประชาชนด้านการเงิน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ค่ะ นายวีรยุทธ์เลิศพูนวิไลกุลผู้ทรงคุณวุฒิธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือค่ะ บอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดทำมาตรการช่วยเหลือประชาชน โดยร่วมกับสมาคมธนาคารไทย พักชำระหนี้เงินต้นและก็ดอกเบี้ยนะคะ ให้แก่ลูกหนี้ SME รายย่อย 2 เดือนค่ะการจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สำหรับสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 มิถุนายนถึง 31 กรกฎาคมนี้ ตามมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่ 3 แล้วก็ช่วยเหลือลูกหนี้ของบริษัทบริหารสินทรัพย์ นอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการนะคะสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบธุรกิจ ให้แก่ผู้ประกอบการ SME วงเงิน 250,000 ล้านบาทค่ะ ระยะเวลาสินเชื่อ 5 ปี อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยไม่เกินร้อยละ 5 ต่อปี ซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่ก็มีสถาบันการเงินที่ยื่นขอกู้ แล้วก็ได้รับอนุมัติแล้ว 1,928 ล้านบาท เป็นลูกหนี้จำนวน 908 รายด้วยกันค่ะ
จะเห็นได้ว่าหน่วยงานภาครัฐนะครับก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการพักทรัพย์ พักหนี้วงเงิน 100,000 ล้านบาทนะครับ เน้นช่วยเหลือธุรกิจที่ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว โดยให้ลูกหนี้โอนทรัพย์สินหลักประกันเพื่อชำระหนี้ แล้วก็มีสิทธิ์ในการซื้อทรัพย์คืนภายหลัง โดยพักชำระหนี้ตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน จนถึง 12 กรกฎาคม และก็โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชน ให้คำปรึกษาทางด้านการเงินแก่ประชาชน โดยในครึ่งแรกของปี 2564 ก็มีผู้ที่เข้ารับการปรึกษาทั้งหมดเนี่ย 681 รายนะครับ ตอนนี้ผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ www.bot.or.th นะครับ
ค่ะ ช่วงนี้หลายท่านบอกว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักเลย
ครับ
เงินมันหมุนไม่ทันหรือว่ามีปัญหายังไง ให้เข้าไปคุยกัน
ครับ
ให้เข้าไปร่วมมาตรการนี้นะคะ